อรุณสวัสดิ์จ้ะทุกๆคน <laughs> เหมือนเดิมพบกันอีกแล้วเช้านี้ แล้วก็เหมือนเดิม วันนี้ก็ทำแกงเดิมๆ แกงเขียวหวานหมู แต่วันนี้เป็นหมูชิ้นกับ กระดูกหมูอ่อนจ้ะ อือหือ อย่างที่เคยบอกมาตอนนู้นชอบกินเอ็นข้อไก่ชอบกินกระดูกหมูอ่อนจ้ะ เคี้ยวแล้วมันกรึบๆดี ก็เหมือนเดิมจ้ะ กระดูกหมูก็ ต้มไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วจ้ะ เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวถ้าทำมาทำทีเดียวตอนเช้าน่าจะไม่ทัน ถึงจะเป็นกระดูกอ่อนก็จริง แต่ว่าก็ใช้เวลาในการเคี่ยวนานหน่อยจ้ะ มันถึงจะอ่อนจริงจ้ะ เหมือนเดิม กะทิกล่อง พริกแกงเขียวหวานสำเร็จรูป อือหือ เนี่ยจ้ะ อันนี้ก็หมูชิ้น และข้างๆก็กระดูกหมู อ่อน ซี่โครงหมูอ่อน อือหือ คิดยากจังจ้ะ ว่าวันนี้จะทำอะไรไปวัด ยากนะ เรื่องกินน่ะ ยากตรงไม่รู้จะกินอะไรดี <laughs> มาจบที่แกงเขียวหวาน เพราะว่า วันก่อนที่เมื่อวันอาทิตย์ที่มีงานบวชหลานนะจ๊ะ เขาก็ทำขนมจีนน้ำยาไก่เลี้ยง แล้วก็เส้นขนมจีนมัน เหลือเยอะพอสมควรก็เลยได้เอากลับมาบ้านจ้ะ สรุปก็คือทำแกงเขียวหวานเพราะอยากกิน เส้นขนมจีน <laughs> ก็เลยต้องทำแกงเขียวหวาน เสียดายเส้นขนมจีน เอากลับมาถุงหนึ่งใหญ่ๆ แต่เอาความจริงคือกินไปวันนี้ก็กินไป แค่สี่ห้า จับเองจ้ะ ยังไม่รู้เลยที่เหลือจะทำอะไรกิน เนี่ยมัวแต่พูดเรื่อยเปื่อยเนอะ อ๋อ ขอพูดเรื่อยเปื่อยอีกเรื่องหนึ่งจ้ะ เมื่อวันอาทิตย์ ที่วัดมีผ้าป่า เมื่อเช้าวันจันทร์ก็ได้ยินพระท่าน ประกาศใหม่ อันนี้ เอา เอาเรื่องนี้ก่อน อันนี้มะเขือก็แช่น้ำเกลือ ปอกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วจ้ะ ล้างปอก ล้างหั่น เสร็จแล้วก็แช่น้ำเกลือ นี่นะ เช้านี้ก็ยังไม่ดำ อัน อันนี้ไม่รู้นะ เราแค่รู้สึกเอง เอาด้านที่เป็นเปลือกเขียวๆอะจ้ะ ลงไปใน ด้านล่างน้ำแกง แล้วมันจะแบบไม่ค่อยดำ อันนี้เราคิดเองนะ อันนี้มะเขือพวง มีเรื่องจะบอก ไม่รู้เคยบอกไปหรือยัง ที่นี่เรียกมะเขือละคร ทีแรกก็งงเลย อะไรนะ มะเขือละคร โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะบอกคุณประโยชน์ของมะเขือพวง หรือภาษาโคราชทางนี้ เรียกมะเขือละครจ้ะ อ่ะ เดี๋ยวมาคุยเรื่องงานพระป่าก่อน ท่านเจ้าอาวาสแจ้งว่ายอดเงินทำบุญที่ได้มานะจ๊ะ เราก็หักค่าใช้จ่ายแล้ว ตอนนี้ก็เหลืออยู่ที่ สองแสนเก้าพัน นะ ถ้าจำไม่ผิดจ้ะ อือหือ แต่ท่านก็ยังไม่รู้ว่า สองแสนเก้าพัน นี้จะเอาไปทำอะไรก่อนดี อือหือ แต่ว่าก็ต้องทำละจ้ะ ยังเหลือกำแพงโบสถ์ยังไม่เรียบร้อยใช่ไหมจ๊ะ แล้วก็ในตัวโบสถ์เองก็ยังไม่มีผ้าฝาผนัง แล้วก็ยังไม่ได้ปูกระเบื้องที่พื้นโบสถ์ อือหือ ที่ได้ก็ต้องเก็บสะสมรวบรวมไปเรื่อยๆจ้ะ ถึงจะเสร็จเรียบร้อย โอเค มา บอกเรื่องของคุณประโยชน์ของมะเขือพวงนะ เยอะมากจ้ะ ช่วยทำให้เลือดหมุนเวียนดี ช่วยให้เจริญอาหาร ช่วยในการย่อยอาหาร แก้ปวดฟกช้ำ ตรากตรำทำงานหนักกล้ามเนื้อบริเวณเอวฟกช้ำ อันนี้ไม่รู้ทำไงนะ แก้ไอเป็นเลือด แก้ปวดกระเพาะ รักษาฝีบวมมีหนองและอาการบวมอักเสบ ช่วยขับเสมหะ บำรุงธาตุ ช่วยในระบบขับถ่าย ใช้พอกเท้าแตกเป็นร่องเจ็บ อันนี้น่าสน ส้นเท้าแตกเนาะ ใช้กินแก้เมาทำให้ลดเหล้าเจือจาง แก้โรคเบาหวาน ขับปัสสาวะ แก้ปวด ฟกช้ำ แก้พิษแมลงกัดต่อย ช่วยบำรุงตับ ช่วยบรรเทาโรคแผลในกระเพาะอาหาร ช่วยให้ผ่อนคลายง่วงนอน อืม ประโยชน์เยอะนะจ๊ะ แล้วก็ ถ้าใครอยากทราบรายละเอียดด้านในว่าช่วยอะไรบ้าง ทำยังไงก็ลองไปหาอ่านเพิ่มเติมดูนะจ๊ะ อันนี้เราบอกคร่าวๆก่อน เพราะว่าถ้าบอกถ้าอ่านให้ฟังทั้งหมดน่าจะเบื่อกันละจ้ะ เบื่อเสียง <laughs> อันนี้ก็ต้องขอบคุณ เว็บไซต์อะไรเนี่ย เขาไม่บอกอะ่ะ นั่นน่ะสิ โอเค งั้นวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ จบภาพด้วย เออ จะเรียกว่าอะไรดี เดอะแก๊งที่ไม่เป็นมิตรสำหรับเสือเขียว <laughs> สำหรับหมาเขียวจ้ะ โอเค ไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า พบกันใหม่พรุ่งนี้นะ บายบาย